สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับเป็นเหรียญพระสยามเทวาธิราชนะครับหลังนวม นะครับ ปี2515นะครับเนื้อกระไหล่ทองนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่ในปี2515นะครับตอนนี้2568ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง43ปีนะครับ พระเกจิชื่อดังในยุคนั้นก็มีหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อธิษฐานจิตเจ้าคุณนอ นะครับนรัตเทพมณิตนะครับ วัดเทพศิรินทร์ แล้วก็มีหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ และอีกหลายรูปนะครับโดยมีพิธีรายละเอียดอย่างนี้นะ9พิธีนะครับ เสาร์ที่16กุมภาพันธ์นะครับ โดยหลังจากที่เข้าพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ใหญ่ นะครับ ที่วัดบวรไปแล้วเนี่ยก็จะมีพิธีพุทธาภิเษกอีก9พิธีก็คือ16กุมภาพันธ์2516นะครับ พระศรีขันธโสพลนะครับ นำเข้าพิธีวัดเทพศิรินทร์นะครับเสาร์ที่7เมษายน2516พิธี เข้าพิธีเสาร์5ที่วัดศรีขันธ์นะครับอ่างทองนะครับพร้อมกับสมเด็จสายรุ้ง พุธที่11เมษายน2516พิธีพุทธาภิเษกวัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยมีพระเกจิชื่อดัง นะครับของทางภาคเหนืออธิษฐานจิตก็คือหลวงปู่สิมหลวงปู่คำแสนหลวงปู่คำมีหลวงปู่ตื้อ นะครับ พุธที่23พฤหัสที่24ตุลาคม2517หลวงปู่สิมปลุกเสกเดี่ยว เสาร์ที่30พฤศจิกายน2517นะครับ ร่วมพิธีพร้อมพระปิตาอุตมะได้เหรียญนะครับของคุณถนอมสานุกูลนะครับหลวงพ่อเมืองวัดท่าแห่หลวงพ่อเมืองก็อธิษฐานจิตนะครับเหรียญรุ่นนี้ พุธที่25ถึงศุกร์ที่27ธันวาคม2517นะครับหลวงพ่อทูลวัดโพธินิมิตรปลุกเสกเดี่ยวหลวงพ่อทูลวัดโพธินิมิตรเนี่ยเป็นธรรมิกธรรมกับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพลีนะฮะ เสาร์ที่15กุมภาพันธ์2518นะครับหลวงปู่ทิมอธิษฐานจิตเสกเดี่ยว อาทิตย์ที่16กุมภาพันธ์2518หลวงพ่อหอมวัดชักหมากอธิษฐานจิตนะครับผม กระไหลก็เดิมๆนะครับ43ปีนะครับนะความมันเหมือนก็ไม่มีแล้วมันก็อยู่ได้ประมาณนี้นะฮะ ความมันของเนื้อโลหะ นะครับ ข้างหลังก็มีตรงนี้เป็นยันเจ้าคุณนอ นะครับยันครูเจ้าคุณนอนั่นเอง พระสยามเทวาธิราชเนี่ยนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 4ท่านก็ทรงคิดว่าต้องมีเทวดาคุ้มครองประเทศแน่ประเทศชาติแน่นะครับประเทศไทยเพราะว่าหลายครั้งหลายหนรอดจากภัยพิบัติมานานับประการนะครับสุดท้ายก็มาพบว่าท่านมีพระ สยามเทวาธิราชนะครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าเทวดาล้มคุ้มครองประเทศชาติอยู่ นะครับในสมัยพระอาจารย์มั่นพระสยามเทวาธิราชก็เคยมากราบพระอาจารย์มั่นนะครับแล้วก็มารายงานเรื่องของช่วงนั้นสงครามโลกครั้งที่ 2ว่าท่านก็พยายามปกป้องบ้านเมืองนะครับให้พ้นภัยพิบัตินะครับแต่อาจารย์มั่นก็ถามว่าแล้วคน แล้วบางคนเนี่ยที่ล้มหายตายจากบาดเจ็บท่านก็เพราะเป็นกรรมเก่านะครับท่านก็บอกท่านช่วยได้แค่นี้เองนะครับเป็นกรรมเก่าของแต่ละคนท่านก็ ไม่สามารถช่วยได้มากกว่านั้นนะครับพระอาจารย์มั่นภูริทัตเถระนะครับอาจารย์ใหญ่สายวิปัสสนากรรมฐานวัดป่าเนี่ยท่านก็เคยพูดเอาไว้นะครับ รายการนี้นะครับลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ